ใช่ล่ะ ผู้ใดว่ายายธรนับกอข้าวให้เบิ่งแน่ว่าซั่น กอหนึ่งมันได้จักต้นว่าซั่นเนาะ ยายธรก็สิมานับนี่ พาพี่น้องมานับเบิ่งว่ากอใหญ่ๆ เลือกกอใหญ่ๆ แล้วเนาะพี่น้อง ว่าในกอหนึ่งมันมีกี่ลำต้นเนาะพี่น้องเนาะ สินับสู่พี่น้องเบิ่งว่ากอเนี่ย กอใหญ่ๆ เนี่ย แล้วก็บ่แม่นกอไอ้อยู่แก่กันแทนาเด้ เป็นกอระหว่างข้างกันแทนาแบบนี้ แบบนี้นะคะ เดี๋ยว แบบนี้นะคะ มันก็ส่งสิกอใหญ่ บ่แม่นแก่กันแทนาแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอามานับลองเบิ่งว่า กอเนี่ยมันจะได้กี่ลำต้นค่ะ นับนำกันเลยเนาะพี่น้อง โอ้ย บ่มีคนมาจับกล้องให้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ยายธรสินับไปนะ หนึ่ง นี่ก็แม่นบ่วะ เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 แล้วเด้อ 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 ต้นพ่อน้องพี่น้อง โอ้ เลยสิหัก 31 กีบ เนี่ย 31 ต้นนะคะ ในหนึ่งกอค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวกีบเดียวลำต้นสูงไม่เละไม่ล้ม ตอนนี้อันที่กอที่นับนี่ยังบ่ได้เต็ม 2 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอ้ ได้ตั้งว่า 31 บ่ธรรมดาเด้นี่ กอใหญ่ๆ ก็ได้ แสดงว่ากอกลางๆ ประมาณก็อยู่ที่ เอา คันแม่นยังขี้ร้ายเนาะ ก็สิให้อยู่ประมาณ 15 ซะเนาะพี่น้องเนาะ เคิ่งหนึ่งเนาะ ให้ 15 ซะไป แต่ว่าอันนี้ได้ตั้ง 31 ต้นพุ้นนะพี่น้อง โอ้ แจ่มว้าวเลยว่ะ บาดนี้สิย่างไปอีกหม่องหนึ่ง หม่องที่กอข้าวได้ 2 เดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อายุข้าวได้ 2 เดือนแล้ว สิพาพี่น้องไปนับเบิ่งว่า มันได้กอใหญ่ส่ำบังหันบ่พี่น้องคะ นี่นะคะพี่น้อง หม่องนี้ก็คือเขาดำได้ 2 เดือนแล้วค่ะพี่น้อง มันสิสวดกันแทนาจูกปลูกเลยเด้ เห็นไหม มันสูงกว่าคันแทนาเยอะมากแล้วนะคะ เราก็จะไปนับดูว่า มันได้จักกอว่า โห้ย เล็งหากอใหญ่ๆ พุ้นละเนาะ นับอ่างพี่น้องเฮากออะไรวะ มันจอดหมดแล้วตัวพี่น้อง มันจอดหมดแล้วนะคะ นี่เห็นบ่ คือเจ้าเห็นบ่มีหม่องวิหม่องบีหม่องหยังเลยเด้ คือกอข้าวจอดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ปะ เอาเบสิกกลางๆ นี่แหละ เอาตรงนี้เลยพี่น้องเฮา ตรงนี้เลยเฮา มันจะได้เท่าใด เดี๋ยวยาวก่อน พี่น้องเนาะ เอา นี่ท่อนสินับเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 ห่วย ได้ 14 หนึ่งกอนี่พี่น้อง นี่นะคะ กอกลางๆ เขาหั่นละ ยังบ่แม่นกอใหญ่ ได้ 14 ได้ 14 อันต้น พี่น้อง โอ้ย แน่นกันเอียดเลยว่ะ เดี๋ยวเบิ่ง มานำหม่องนี้ดู หม่องมันแปลนๆ ให้พี่น้องเบิ่งดูนี่ อันนี้ได้เท่าใด เฮามาลุ้นอีกก่อน <laughs> ค่ะ หนึ่ง หนึ่ง โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า 10 11 สอง สาม 14 15 16 เจ็ด 18 19 โอ้ อันนี้ได้ 19 ได้ 19 ต้นอยู่ค่ะพี่น้องคะ ตัวนี้ว่างหันได้ 10 บ่ฮอด 15 บ่ฮอด 14 เออ อันนี้ได้ 20 อันแรกได้ตั้งว่า 30 พุ้นพี่น้อง แสดงว่ากลางๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 ละไป เอา เฮาก็ไล่ไปซะ 20 เนาะพี่น้องเนาะ 20 พุ้นนะ นี่ก็ใหญ่คือกัน เห็นบ่ อันนี้ 2 เดือนแล้วเด้นี่ เขาแข็งเกเรแล้วเนี่ยพี่น้อง ลำต้นเขาจะแข็งมากเลยนะคะ ข้าวเหนียวกีบเดียว ลำต้นสูงไม่ล้มพุ้นนะ โอ้ย ก็อยากสิบอกตุ๊เจ้า แล้วตุ๊เจ้าสิเชื่อบ่ว่าไฮ่นี่ยายธรอะ ไม่ได้หว่านปุ๋ยสักเม็ดเลยพี่น้อง มันงาม